สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกมประเภททีมนะฮะซึ่งเราอยู่กับคุณ อะไรเนี่ยโซเวียตสีส้มเฟดอท12 i2 นะฮะโอ้โห เล่นตัวอักษรซะด้วยนะฮะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะจับมือกับคุณ แม็กซิมอสนะฮะเล่นเป็นโซเวียตสีม่วงนะครับอยู่ฝั่งซ้ายบนนะฮะ ส่วนทีมงานฝั่งขวานะครับผมคุณ ปาจิโนออลนะฮะ เล่นเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินนะฮะจับมือกับคุณ โอ้โหเบซิกทัสพันโรโอ้โห เบซิกทัสพันโรนั่นแหละนะฮะถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยนะฮะ เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีแดงนะครับผม อยู่ที่ฝั่ง ขวาล่างนะฮะ ในเกมนี้นะฮะเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Pool Party นะฮะหรือว่า ปาร์ตี้สระน้ำนั่นเองนะซึ่งเป็น map ที่เอาไว้เล่นเกม4คนนะฮะทีม 2-2 นะครับหรือว่าถ้าคุณ อยากจะวัดใจอยากจะสนุกกับเพื่อนคุณก็เล่น Free for All ไปก็ได้นะฮะ <laughs> ตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีแดงมากลางโรงฝึกตรงนี้พยายามที่จะสร้าง engineer ขึ้นมาแต่ว่าติดหมีนะ ส่ง nano core เข้ามานะครับโอ้ยโดนคำรามไปนะอย่างนี้ก็เท่ากับว่า engineer นี่ถูก delay ไปนะแต่ว่าฝั่งสีส้มเขามีหมี2ตัวนะครับ สามารถใช้ skill คำรามนี่เพื่อ stun ต่อเนื่องได้นะแล้วตรงนี้แมลงปอแตกด้วยนะเจอ Flak Trooper สอยโอ้โหเรียบร้อยครับ nano core แตก แต่ว่าก็ยังดีนะที่ฝั่งสีแดงเขายึดบ่อน้ำมันเข้าไปได้นะส่วนทีมงานฝั่งบนนี้ว่ายังไงครับม่วงกับน้ำเงินปะทะกันนะฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหมาสร้างสนามบินไว้สักไกลเลยนะ ฐานทัพอากาศเปิด tier เปิด tech tier 2แล้วด้วยนะครับ Cryocopter ออกมาแล้วนะ น่าสนใจนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ตรงนี้ว่าไงครับ Peacekeeper เข้ามายิงอัดเข้าไปเจอหมีเข้ามาคำรามเรียบร้อยนะ stun ไป2คนแตกสิฮะลักษณะนี้ ตรงนี้มี Peacekeeper โดนไฟครอกตายไป1คนด้วยนะ โอ้โหตรงนี้เอาพวกนี้ stun ไปนะโดนตบตายเรียบร้อยนะครับส่วนตรงนี้ บ่อน้ำมันแตกไปแล้วนะเป็นบ่อน้ำมันของฝั่งสีแดงนะฮะ <laughs> จริงๆฝั่ง สีแดงกับสีส้มที่ควรที่จะสลับสีกันนะเพราะว่าฝั่งสีส้มนี่เป็นสีประจำกองทัพจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยในเกมภาค3นี้นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงก็ของโซเวียตนะ ว่าแต่ฝั่งสีส้มเขาชื่ออะไรนะอ๋อเฟดอตนะฮะโอเคตรงนี้อะไรเนี่ย เฮลิคอปเตอร์มาแช่แข็งรถเก็บแร่แล้วก็เอา Vindicator มา bomb นะฮะว้าว composition นี้กลับมาอีกแล้วนะ tactic นี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเทงุลงมา drop ลงมายิงนะครับแตกเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ไม่รอด โอ้โหทีมงานฝั่งบนรู้สึกว่าฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะได้เปรียบนะแต่ ตอนนี้ฝั่งสีม่วงก็ส่งทหารเกณฑ์เข้ามาปาระเบิดขวดอัดเข้าไปที่โรงสกัดสินแร่นะส่วนฝั่งสีแดงนี่ยังไงครับต้องเน้นเทงุแล้วนะฮะ ต้องเอาเทงุมาช่วยยิงแล้วนะครับผมจังหวะนี้ ใครอยู่ในบ้านเนี่ยไม่กดดูแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายอัดตรงนี้ฝั่งสีม่วงเข้ายึดบ่อน้ำมันนะครับฝั่งสีแดงก็ยิงอัดเข้าไปเลยนะ น่าจะพักหนึ่งเลยนะฮะก็จะพังแล้วตรงนี้ไว้ครับโรงเก็บแร่บึ้มนะครับไม่รอดนะฮะ ไปแล้วนะครับตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังดีนะฮะเหลือรถเก็บแร่ไว้ไล่เหยียบได้อยู่นะครับผม สีม่วงต้องวิ่งหนีตายก่อนนะฮะคือกองทัพทหารเกณฑ์ฝูงนี้เนี่ยยังไงยังไงฝั่งสีม่วงก็ต้องรักษาชีวิตไว้ให้ได้นะแต่ตอนนี้ผมว่ารถเก็บแร่น่าจะพังแล้วล่ะ นะฮะเลือดแดงแล้วนะครับ speed ลดลงนะโอ้โหจุกหลบระเบิดขวดแตกก็ไม่พ้นนะครับฝั่งสีแดงเทงูเพิ่งจะเข้ามานะฮะ เอาแล้วเมื่อกี้ฝั่งสีน้ำเงินสร้างท่าเรือด้วยแล้วทำไมคุณไม่สร้าง Riptide ขึ้นมาล่ะอ๋อมาแล้วนะฮะ มาคันเดียวนะฮะโอ้โห ตรงนี้ว่าไงเกิดอะไรขึ้นอะไรเอ่ยอะไรลงน้ำไปดูไม่ทันนะ ตรงนี้ Cryocopter แข็งเรียบร้อยนะฮะ รถเก็บแร่ต้องรอให้ Vindicator มา bomb นะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ Riptide อ่ะยังอยู่นะ โอเคเคลียร์ฐานตัวเองไปได้นะแต่รู้สึกว่าทีมงานฝั่งขวาเนี่ยเขาจะยับเยินเป็นพิเศษเลยนะ ปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาได้นะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแหละครับ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีส้มเคลื่อนทัพไหมยังนะอย่านะครับถ้าเคลื่อนทัพมาเนี่ยคือเจอเทงุยิงนะฮะ ตายยกฝูงได้เลยนะครับแล้วตรงนี้รถเก็บแร่ก็ยังแข็งอยู่นะครับฝั่งสีส้มสร้างขึ้นมาอีกคันแต่ออกไปเก็บแร่ไม่ได้เพราะโดน body block นะฮะ จังหวะนี้โอ้โห เทงู drop ลงมายิงเลยนะฮะ แตกไปหนึ่งคันนะอีกคันนึงก็ยังอยู่นะฮะส่วนตรงนี้ฝั่งสีม่วงก็โดนเช่นกันนะครับ โอ้โหเทงู3ตัวนะฮะกระหน่ำยิงเข้าไปที่รถเก็บแร่นะฮะตรงนี้ฝั่งสีม่วงพับ MCV มาเอาไปเหยียบนะครับ ได้ไป1ตัวนะครับโอเค2ตัวแล้วก็ตัวที่3นะครับผม แตกหมดเลยนะทั้งฝูงนี้นะครับ ตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีแดง โดน Flak Trooper อ๋อน่าจะเป็น Flak Trooper ที่อยู่ในบ้านนี้นะใช่ไหม ใช่แหละนะตั้งคนหนึ่งนะไหนๆก็เปิดภาพมาแล้วโอ้โห Flak Trooper 3คนเลยนะ อาคารหลังนี้นะส่วนหลังนี้ก็เป็นทหารเกณฑ์3คนโอเค เข้าใจได้แล้วตรงนี้ยังไงครับ Riptide เข้ามา scout จ้าเอพอดีนะฮะ ยิงตอร์ปิโดอัดเข้าไปที่รถเก็บแร่เลยนะครับอย่างสบายใจเลยนะจังหวะนี้ ฝั่งสีส้มก็สร้าง ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขึ้นมานะแล้วก็มี Tesla Coil ที่กำลังผุดขึ้นมาด้วยนะและในขณะเดียวกันตอนนี้แดงกับส้มปะทะกันแล้วครับฝั่งสีแดงชักดาบวิ่งเข้าตึกวิ่งเข้าบ้านเรียบร้อยครับผมเคลียร์ไปได้นะตรงนี้ฝั่งสีส้มก็เคลียร์บ้านไปนะ โดนไฟคลอกไปสิครับโอ้โหแต่ว่าบ้านเลือดยังเหลืองอยู่นะโอ้ยังดีอยู่นะครับ แต่จริงๆต้องมาเคลียร์หลังนี้ด้วยนะเนี่ย ตรงนี้มีรถถังสึนามิมาด้วยนะฮะ รถถังสึนามินี่เป็น unit สะเทินน้ำสะเทินบกนะฮะ วิ่งบนบกก็ได้นะฮะลงน้ำก็ดีนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยฝั่งสีส้มเอาทหารยัดเข้าบ้านแล้วตรงนี้สีม่วงลงมาทำอะไรครับเนี่ย มาป้องกัน อ๋อมายิงไครคอปเตอร์นะฮะแต่ว่ามาก็มาเจอกับ ตัวเทงุนะฮะจังหวะนี้ แล้วอะไรอยู่ในบ้านอย่าบอกนะว่าเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย แต่ที่แน่นะครับตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็มี Riptide เข้ามาแล้ว Riptide มันทำไมมันยึกยักอย่างนั้นล่ะตรงนี้ไงเนี่ยฝั่ง <laughs> สีส้มมาสร้างโรงรถไว้ตรงนี้นะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะแล้วตรงนี้ยังไงครับเครื่องปฏิกรณ์พิเศษของฝั่งสีม่วงนะฮะกำลัง ผุดขึ้นมานะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีส้มมีรถถังแฮมเมอร์แล้วแต่ไปอยู่สักไกลเลยนะ super reactor เครื่องปฏิกรณ์พิเศษนะสิ่งก่อสร้างที่ไว้เปิด tech tier 2ของฝั่งโซเวียตนะครับ อยู่กลางน้ำนะของฝั่งสีส้มนะและตอนนี้ สีแดงเจาะกำแพงเข้ามาได้แล้วรถเก็บแร่อุตส่าห์เปิดเกราะแล้วก็ยังไม่รอดนะฮะ ขออภัยนะเมื่อกี้ <laughs> นึกคำพูดไม่ออกนะฮะแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ Sickle เข้ามายิงรถเก็บแร่แตกไปหนึ่งคันนะฝั่งสีน้ำเงินต้องกดสร้างใหม่นะครับแล้วตรงนี้ครับเจอ Vindicator bomb ไป กระโดดหนีได้นะฮะ จังหวะนี้โอ้โหมี Bullfrog เข้ามาสอยด้วยนะไม่ไหวสิครับ แล้วฝั่งสีน้ำเงินคุณจะเอาอะไรมากันบ้านนะมีเมืองท่าอยู่นะฮะ จังหวะนี้เอ้ยเปิด tech tier 2แล้วสามารถสร้างเรือพิฆาตได้อยู่นะจริงๆแล้วอ่ะ เอ้าคอปเตอร์ร่วง ไม่รอดฮะ Vindicator ขึ้นบินแล้วยังครับไม่ได้ทิ้ง bomb เลยสักลูกนะฮะร่วงไปแล้วนะครับ โอ้โหผมว่าตานี้เป็นเกมประเภททีมที่ดูนัวกันมากเลยนะ ฝั่งสีส้มกำลังจะเสียโรงสกัดสินแร่ไปนะพูดถึงแล้ว MCV เขาหายไปไหนครับฝั่งสีส้มรู้สึกว่าจะไม่เหลือแล้วใช่ไหม น่าจะหายไปแล้วนะตรงนี้ไงเนี่ย รถถังแฮมเมอร์โดนย่อส่วนป้อมปืนผุดขึ้นมานะฮะยิงอะไรครับ จังหวะนี้ยิงคันนี้ก่อนนะฝั่งสีเงินตัดสินใจพับ MCV นะครับไปเหยียบนะฮะ ได้2คันเลยไหมนี่1คัน2คันโอ้โหเรียบร้อยแล้วก็โดน stun ไปนะครับเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ตกเป็นเป้านิ่งนะฮะ เคลื่อนที่ไม่ได้นะฮะ เอาหุ่นยนต์แยกชิ้นส่วนหรือว่าหุ่นยนต์แมงมุมนะครับมาทำ stun นะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงdrop เทงูลงมายิงรถเก็บแร่อีกเช่นเดิมนะตรงนี้เฟดอทปักหมุดนะฮะปักตรงไหนครับมองไม่เห็น โอเคช่างมันเถอะนะฮะแต่ที่แน่ๆครับผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่เสีย MCV ไปแน่นอนฮะ แต่วันนี้แล้วอะไรเนี่ยเอาโลมามายิง แมงมุมยิงไม่ได้สิครับ คือทำ damage ไม่ได้นะเพราะว่าแมงมุมมันอ้าว ทำไม กำลังจะพูดเลยว่าแมงมุมมันอยู่บนบกมันไม่น่าจะโดน damage น่าจะโดน Riptide ยิงมั้งเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่า unit โลมาเนี่ยมันเป็น unit ทางน้ำนะฮะมันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรทำ damage ให้กับ unit ที่อยู่บนบกได้นะ ตรงนี้เทงู drop ลงมายิงแฮมเมอร์เลยนะครับแฮมเมอร์โดนย่อส่วนไปแล้ว1คันโอ้2คันเลยนะฮะจังหวะนี้ แล้วฝั่งสีม่วงเขาว่ายังไงนะตอนนี้สีม่วงมีแค่ Bullfrog 3คันนะฮะกับ Sickle 1ตัวนะฮะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว8นาทีเดี๋ยวจอทำไมเลื่อน อ่ะ จะ9นาทีแล้วนะฮะ โอเค 9 นาทีแล้ว ฝั่งสีแดงเข้ามาช่วยสีน้ำเงินได้ทันอยู่นะฮะกองทัพรถถังสึนามินะครับ ตรงนี้แฮมเมอร์รอดไหมรอดอยู่นะฮะ เกือบไม่รอดนะครับอู้มีแฮมเมอร์ติดดาวด้วยนะ แต่ว่าโดนย่อส่วนไปอย่างนี้มันก็จะเสียเปรียบหน่อยนะ <laughs> ตรงนี้ ฝั่งสีม่วงเล่นแฮมเมอร์แล้วนะฮะเพราะว่ามีเครื่องปฏิกรณ์พิเศษผุดขึ้นมา สร้างเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ เปิด tech tier 2นะครับ ก็คือ tech ของ รถถังแฮมเมอร์นั่นเองนะฮะแล้วตรงนี้ยังไงครับบูฟร็อก วิ่งลงน้ำตรงนี้จ้าเอกับตัว เทงูโอ้โหแล้วตรงนี้ ผมรู้สึกว่าป้อมปืนไอปืนคุ้มกันเนี่ย sentry gun ของฝั่งโซเวียตนี่ damage จะเยอะมากนะ รู้สึกว่าจะเยอะกว่าเกมภาค 2 ด้วยนะ เออคือยิงยานเกราะแป๊บเดียวพังได้เลยนะ damage แบบรุนแรงมากนะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับโรงเก็บแร่ฝั่งสีม่วงขายทิ้งนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน Vindicator เกือบร่วงนะ ผมว่าเข้าไปใกล้ๆกว่านี้อีกนิดนึงนี่คือร่วงแน่นอนครับ แล้วคุณก็ไม่ส่งกลับไปซ่อมแซมหน่อยแล้วไม่มีอะไรซ่อมไม่มีโรงจอด เอาแล้วฝั่งสีน้ำเงินไม่มีอะไรไว้สร้าง MCV ด้วยนะเนี่ย โอ้โห จังหวะวัดใจเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้เหลืออะไรเนี่ย ไม่เหลืออะไร เหลือแต่กองทัพอากาศตรงนี้นะฮะ เฮลิคอปเตอร์โดนยิงอยู่นะครับ ผมว่าอาจจะร่วง โอเค Vindicator ร่วงไปแล้วนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วง เอ้า MCV คันใหม่ เอ้ยไม่ใช่คันใหม่ น่าจะคันเดิม เอิมฝั่งสีม่วงยังไม่ได้เสีย MCV ไปเนาะ โอเค เข้าใจได้นะ แต่วันนี้ควรให้คอปเตอร์เนี่ยย่อส่วน MCV นะฮะ ให้เฮลิคอปเตอร์ใช้ skill ย่อส่วน MCV แล้วก็ให้ฝั่งสีแดงเนี่ยเอาสึนามิมาเหยียบนะครับ นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ หนี หนีเลยฮะ หนีทันไหมครับ จังหวะนี้ลงน้ำอ่ะยังนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ตรงนี้ โอ้โห อย่างนัวเลยนะครับ Emperor's Rage นะครับ ถูกใช้ด้วยฝั่งสีแดงนะฮะ เพิ่ม damage แต่ว่าลด speed นะครับ จังหวะนี้ยังไงครับ ฝั่งสีแดงเพลี่ยงพล้ำเหรอฮะ เรียบร้อยครับ ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่น่าจะ ต้องกดยอมแพ้แล้วนะ กองทัพไม่เหลือแล้วนะครับ ไม่เหลือ unit ต่อสู้เลยนะเหลือโลมาอยู่ตัวหนึ่งนะ แต่มันเป็น unit ทางน้ำนะครับผม เรียบร้อยฝั่งสีน้ำเงินไปแล้วนะฮะ คุณปาชิโนออลนะฮะ เหลือแต่สีแดงนะ สีแดงเขาชื่ออะไรนะ เบซิตัสปันโรนะ ยังไงนะครับ แต่ว่าฝั่งสีส้มนี่ยังดีนะฮะ มี ยังคงมีรายได้นะครับ แล้วก็มี production อยู่นะ แล้ว production ฝั่งสีน้ำเงินเอยฝั่งสีส้มนี่ก็เป็น tier 2ด้วยนะครับ สามารถสร้างรถถังแฮมเมอร์ได้นะ โอ้ไม่นะซุ้มประตูโดน ทำลายไปแล้วนะฮะ ถูกพุ่งชนนะ เสียดายจังเลยนะ <laughs> ตรงนี้ยังไงครับ แมงมุมลงมา เจอโลมายังไงครับ คนคืนเสียงเข้าไปไม่ได้นะครับ ผมจุกหลบได้นะแมงมุมโอ้โห ความเร็วแบบสุดยอดมากเลยนะเมื่อกี้ จุกหลบตัวโลมาได้นะ แล้วตรงนี้มา stun รถเก็บแร่นะทำให้ฝั่งสีแดงเก็บแร่ตรงนี้ไม่ได้นะ แล้วก็เอาแฮมเมอร์มาดูดนะครับ ดูดเลือดจากโรงเก็บแร่นะจุดนี้เลยนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงว่ายังไงเอ่ย โอ้โห มี unit tier 2ด้วยนะทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว ขออภัยนะฮะ มี unit tier 2แล้วด้วยนะครับผมนี่คือสิ่งที่จะพูดนะฮะ แล้วยังไงครับ unit tier 2ก็คือ VX นะฮะแต่ว่า VX เวลาที่มันลงพื้นเนี่ยมันจะโจมตีไม่ได้นะครับ โดน ถูกขโมยอาวุธไปนะตรงนี้ว่ายังไงฝั่งสีม่วงรู้สึกว่าจะเป็นคันนี้นะที่ใช้ลำแสงดูดนะแต่ว่าตอนนี้คันนี้นี่ติดอาวุธปืนกลไปแล้วนะเนี่ย ถ้าดูด VX ถ้าจำไม่ผิดนะ VX เนี่ยจะให้อาวุธ เป็น Flak Cannon นะฮะแต่ว่าถ้ารถถัง Hammer มันมีอาวุธติดอยู่แล้วเนี่ยบางทีมันก็จะดูดอาวุธมาไม่ได้นะ ตรงนี้ไงเนี่ยฝั่งสีส้มเข้ามาโอ้โหผมว่าเกมพลิกอ่ะ ผมว่าเกมนี้นี่ดีมากเลยนะเกมแบบพลิกไปพลิกมาแต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่คืออลังการมากเลยนะฮะ เล่นเป็นฝั่งญี่ปุ่นที่เน้นจำนวนอยู่แล้วนะครับ กองทัพทหารราบ ยังไงก็ต้องมาช่วยนะ พลังจิตสังหารนะครับศูนย์ผลิตพลังจิตสังหารนะ Psionic Decimator นะครับ super weapon ของฝั่งญี่ปุ่นนะฮะ ฝั่งจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนะเป็น super weapon สายทำลายล้างนะครับผม แต่ว่าสาย support นี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนอยากเล่นสักเท่าไหร่นะสาย support ของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยฝั่งจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยเนี่ย แหละตีนพันกันนี่ <laughs> ขออภัยนะ มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่อ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ Nano Swarm ป่ะที่ ใช้เพื่อกางอาณาเขตกีดกั้นไม่ให้ unit ข้ามผ่านไปมาได้นะ แค่นั้นเองนะครับ คือ Chronosphere ของฝั่งพันธมิตรก็ยังจะดูมีประโยชน์มากกว่านะ Iron Curtain ของฝั่งโซเวียตนี่ก็เรียกได้ว่า OP สุดๆเลยนะฮะ คือดีกว่า สายทำลายล้างอีกนะฮะของฝั่งโซเวียตนะฮะอันนี้พูดถึง super weapon นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไงครับนี่ VX แตกนะฮะแล้วมาดูด เทงูด้วยนะครับเรียบร้อยไม่รู้ว่าคันไหนได้ไปนะ แต่ตอนนี้เกมพลิกมาเป็นฝั่ง ทีมงานฝั่งซ้ายนะได้เปรียบนะครับผม โอ้โห ตรงนี้ยังไงเนี่ยฝั่งสีแดง ยูริโกโอเมก้ามาแล้วนะ unit คอมมานโดของฝั่งญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีรถถังปืนใหญ่พลังคลื่นด้วยนะครับ เป็น siege unit ของฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ เวลายิงเนี่ยต้องใช้เวลาชาร์จนะฮะ จะมีเวลาชาร์จนะครับแต่สามารถยิงก่อนได้นะนี่ไงปล่อยก่อนกำหนดนะฮะ ข้ามขั้นตอนการยิงชาร์จแบบปกติไปได้เลยแล้วเปลี่ยนมาใช้การโจมตีแบบทันทีแต่มีพลังทำลายไม่มากนัก นั่นแหละครับก็คือถ้าชาร์จเต็มใน damage ก็เต็มที่นะแต่ว่าถ้าคุณกดใช้ skill นี้นี่ก็ damage ก็จะไม่เต็มที่นะแล้วตรงนี้ว่าไงในฝั่งสีม่วงเรียกอะไรมาครับ อย่าบอกนะว่าจะทุ่มดาวเทียมใส่ไม่น่าใช่ Desolator Airstrike นะครับผมปล่อยสารพิษคุมโซนนะครับโอ้โหตรงนี้จรวด เต็มหน้ากล้องเลยนะ เอาเดี๋ยว Wave Force Artillery นะชื่อภาษาอังกฤษของมันนะรถถังปืนใหญ่พลังคลื่นเนี่ย Unit ที่เข้าไปเหยียบเขต สารเคมีนี่ก็จะโดน damage นะแต่ว่าสิ่งก่อสร้างไม่โดนนะถ้าเป็นทหารราบเข้ามานี่คือละลายเลยนะ ไม่เหลือนะ <laughs> ตรงนี้ว่ายังไงนี่โอ้โหดูเชิงกันนานมากตอนนี้เวลา15นาทีกว่าๆแล้วนะฮะ ยังไม่ทราบผลแพ้ชนะนะครับผม แต่ถ้าดูจากจำนวนกองทัพและฝั่งสีแดงนี่คือได้เปรียบมากๆเลยนะแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย ฝั่งสีแดงมาสร้าง Tesla Coil เครื่องปฏิกรณ์อ๋อเปิดอาณาเขตก่อสร้างไม่ใช่ดิ อันนี้ของฝั่งสีม่วง เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าฝั่งสีม่วงจริงแล้วทำไมป้อมปืน missile มันไม่ยิงอ๋อ จะสร้าง Tesla Coil แต่ว่า วางเครื่องปฏิกรณ์ไว้เพื่อไม่ให้ป้อมปืนมันมีมุมยิงนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างทางการป้องกันหรือว่าพวกป้อมปืนนี่แหละนะถ้าเจอกันเองเนี่ยมันก็จะยิงเลยนะ แต่ว่าถ้ามันไม่มีมุมยิงมันก็จะไม่มีมันก็จะไม่ยิงนะแต่ว่าพวก Tesla Coil เนี่ยมันสามารถยิงข้าม สิ่งกีดขวางได้นะ แล้วตอนนี้ว่าไงฝั่งสีม่วงผมว่าต้องสร้างโรงไฟฟ้าให้เสร็จแล้วล่ะฮะนะฮะเพราะตอนนี้ขดลวดเทสลาของคุณมันทำงานไม่ได้นะครับไฟไม่พอนะฮะ <coughs> ขออภัยนะเมื่อกี้อะไรเข้าปากก็ไม่ทราบนะโอ้โหเทงูบุกเข้าไปก็โดนยิงสิฮะลักษณะนี้ ตรงนี้ VX แตกไปอีกแล้วนะเรียบร้อยตรงนี้ครับ VX โดนดูดไปนะใครจะได้อาวุธไปไม่ทราบนะครับ ตรงนี้สึนามิเข้ามา บึ้มเรียบร้อยครับผมแตกกลางน้ำเลยนะ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่คือยังดีอยู่นะมี Wave Force ไปยิงได้นะเป็น unit ยิงไกลมากนะครับโอ้โหแตก3คันเลยนะครับ แต่ว่าฝั่งสีม่วงนี่คือ มี Twin Blade ด้วยนะ เป็น unit ที่ เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะเสริม damage ให้กับกองทัพที่ดีได้ดีมากเลยนะในกรณีแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยเทงุเข้าไป โอ้โหโดนดูดอีกแล้วแล้วตรงนี้ Wave Force ฝั่งสีแดงนี่ห้ามเสีย Wave Force แต่ว่าปืนใหญ่ไอ้รถถังปืนใหญ่พลังคลื่นเนี่ยให้กับ ศัตรูโดยเด็ดขาดนะเพราะไอ้คำว่าเสียไปเนี่ยมันหมายความว่า ฝั่งสีม่วงหรือว่าฝั่งสีส้มก็ตามเนี่ยเขาจะเอา Hammer มาดูดนะฮะถ้าเขาได้อาวุธของ Wave Force ไปนี่คือ เสียเปรียบสุดๆเลยนะเพราะว่า Wave Force นี่มันเป็นอาวุธที่แบบยิงไกลไงเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วตรงนี้ก็บึ้มไปอีกนะฮะตรงนี้อะไรเนี่ยฝั่งสีม่วงโอ้โหยิง Tesla Coil อย่างสบายใจเลยนะ แล้ว damage นี่คือรุนแรงมากนะครับ จากวันนี้ตูมเรียบร้อยนะฮะได้ Peacekeeper มา1คนแล้วก็โดนช็อตตายเอาอย่างนะ แต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็ดำเนินการอย่างอลังการนะครับ Wave Force เสียไปแล้วใครได้ไปเนี่ย ไม่ทราบนะ โอ้โหแต่กลายเป็นว่ากองทัพฝั่งสีแดงบุกเข้ามาแล้วก็เสียหายหมดเลยนะ จริงๆเรียกได้ว่าแตกทั้งกองทัพนะฮะ เหลือเวียกอยู่2ลำที่บินเข้ามาณจุดนี้นะมียูริโกะอยู่นะอันนี้น่าจะสร้างใหม่มั้ง ตอนนี้ฝั่งสีแดงเหมือนกับว่าซื้อเวลาเพื่อที่จะได้ใช้ super weapon นะศูนย์พลังจิตสังหารเนี่ย Psionic Decimator นะ ก็เป็นการแปลที่ค่อนข้างตรงตัวนะ Decimate แปลว่าสังหารหรือว่าทำลายนะ แล้วก็ Psionic ก็แปลว่าพลังจิตนะ ตรงนี้บึ้มไปแล้ว Tesla Coil ฝั่งสีม่วงขายโรงไฟฟ้าทิ้งนะ โอ้โหโรงเก็บแร่ตรงนี้หายหมดเลยนะครับมียูริโกะอยู่นะ จริงๆยูริโกะนี่เป็นส่วนตัวผมว่าเป็นคอมมานโดที่ OP ที่สุดในเกมแล้วนะเพราะมันสามารถโจมตี unit อากาศยานได้นะครับ อันนี้บอกไว้เผื่อใครไม่รู้นะคอมมานโดของฝั่งพันธมิตรซึ่งก็คือทันย่า หรือว่าคอมมานโดฝั่งโซเวียตที่เป็นนาตาชาในเกมภาค3นี้ไม่สามารถโจมตี unit อากาศได้นะมีแค่ยูริโกะของฝั่งญี่ปุ่นนะที่สามารถทำได้นะ ตรงนี้พร้อมใช้แล้วนะ ฝั่งสีแดงจะไปใช้ตรงไหนครับตรงนี้ใครครับสีส้ม drop ดาวเทียมลงมาแล้วก็จะเอากองทัพนี้สวมเข้าไปนะเอายูริโกะอุ้ยโดนอย่างเยอะเลยครับตรงนี้แมงมุมเข้ามาแล้วยังไงครับแมงมุมโดดใส่เรียบร้อยครับผม ตรงนี้ฝั่งสีแดงต้องรีบใช้แล้วครับถ้าไม่ใช้นี่คุณจะไม่มีโอกาสได้ใช้แล้วนะเพราะว่าฝั่งสีส้มเขาจะบุกเข้ามานะ หรือเปล่ายังนะฝั่งสีส้มยังไม่บุกเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ โอ้โหชิ้นส่วนแบ่งไปบางส่วนนะอุ้ยโรงไฟฟ้ายังอยู่นะครับ ยังไม่พังนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงเขารู้ไหมเนี่ยว่าตัวเองสามารถใช้ super weapon ได้แล้วเนี่ย แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มจะบุก มาจากฝั่งด้านบนนะในขณะที่สีม่วงจะบุกจากฝั่งซ้ายนะแล้วตรงนี้เขาไปใช้ตรงไหนอ่ะ อ๋อตรงนี้นะครับบึ้มนะฮะฝั่งสีส้มแตกหมดเลยนะครับผม โอ้โห จริงๆน่ามาใช้กับโรงรถตรงนี้นะ หรือคือโรงไหนก็ได้สักโรงหนึ่งอ่ะคือแบบปิด production ไปเลยอ่ะ มันจะได้เปรียบมากกว่านะแล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มโอ้โหจนถึงขนาดที่เขาสร้าง MCV คันใหม่ออกมาได้แล้วนะเนี่ย มีสนามบินด้วยนะครับโอ้โหแล้วมีปั้นจันไว้สร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมด้วยนะโดยที่ไม่ต้องใช้ MCV ก็ได้นะเนี่ย เรียบร้อยครับ ผมว่าฝั่งสีแดงเนี่ย มีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะตอนนี้เนี่ย ตรงนี้ไงเนี่ยฝั่งสีส้ม MCV อ้อมมาตรงนี้โอ้โหแล้วแสงแบบเจิดจ้ามากเลยนะฟุ้งกระจายสุดๆมากลางตรงนี้นะครับเรียบร้อยอย่างที่เห็นนะส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดง มารุมมาตุ้มกันนะจุดนี้นะฝั่งสีแดงมี VX ร่วงลงพื้นไปหนึ่งลำเรียบร้อยครับตรงนี้ VX ยิงบูฟล็อกแตกหนึ่งนะแล้วตรงนี้ ร่วงปีกไม่รอดนะ VX โอ้โห จังหวะไมโครไม่ดีเลยอ่ะฝั่งสีแดงเมื่อกี้นะแล้วสุดท้ายเขาก็ได้กดยอมแพ้ไปนะ โอ้โห หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานนะฮะเกือบ21นาทีนะครับชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเฟดอท 12i2 นะฮะกับคุณแม็กซิมอส ฝั่งสีส้มและสีม่วงนะฮะฝั่งโซเวียตด้วยกันทั้งคู่เลยนะโอ้โหแล้วคุณดูจำนวน unit ช่วงนี้นี่ฝั่งสีแดงเยอะมากเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าส่งไป ให้ตายทิ้งเฉยๆนะฮะ เสียดายมากเลยนะทรัพยากรฝั่งสีแดงนำเลยนะฮะซึ่งจะ ก็ ไม่น่าแปลกใจนะเพราะฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขากดยอมแพ้ไปก่อนนะฮะ ทำให้ทรัพย์สินทั้งหมดของฝั่งสีน้ำเงินถูกโอนไปเป็นของฝั่งสีแดงนะคุณเบสิกตัสพันโรนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็แพ้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ